อร่อยทันใจกับพิซซ่าสแน็คค่ะ รอช้าทำไมไปเริ่มกันเลยค่ะ เราจะใช้แป้งห่อทัวเทียค่ะ เทพาสต้าซอสลงในทัวเทีย ใส่หนาบางตามชอบใจแล้วก็ละเลงให้ทั่วๆค่ะ ทำอาหารกับศิลปะไปด้วยกันได้ค่ะ มัสซาเรลล่าชีสโรยให้ทั่วๆ ชอบมากก็ใส่มากหน่อย ชอบน้อยก็ไม่ต้องใส่เยอะค่ะ วันนี้เราจะใส่แฮมค่ะ แต่ถ้าคุณมีเพปเปอโรนีก็เอาเลยค่ะใส่ได้เลยหรือจะทำแค่ชีสพิซซ่าก็ได้
I can't think.
เอาเข้าตู้อบเลยค่ะ รอให้ชีสละลายแล้วก็เกรียมอย่าให้ไหม้นะคะ <laughs> แล้วก็ enjoy your snack pizza กินพิซซ่าให้อร่อยแล้วก็ขอให้เฮงเฮงรวยรวยค่ะ